ครับเราก็จะห่อแหนมนะครับวันนี้พอดีมีลูกค้า VIP มานะครับมาเหมา <laughs> ครับ คุณแม่ก็จะห่อนะครับ นี่ ดูวิธีการห่อแหนมนะครับห่อง่ายๆครับผม ครับ ฝีมือคุณแม่นะครับ ทั้งห่อนะครับทั้งคั้นส้มนะครับ <laughs> จะห่อยังไงก็ได้นะครับทุกคนมีห่อแบบหลายวิธีจะจับกีบไม่จับกีบก็ได้นะครับนี่ห่อง่ายๆ ครับแล้วก็รัดยางครับทุกคน ว่าจะไม่ให้เห็นครับ <laughs> ก็ นี่ ก็จะประมาณนี้แหละครับผม นี่ มีลูกค้ามาจากกทมเลยนะครับวันนี้นะครับมาที่นี่นะครับผม พี่สาวน่ารักมากเลยแล้วก็น้องสาวนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับกัน แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับผมกับการห่อแหนมนะครับส้มเนื้อนะครับผมโชคดีไปก่อนท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ